สวัสดีครับ ผมนายแพทย์บัญชาชื่นชูจิตจากธรรมศาสตร์นะครับ ก็ วันนี้จะมาพูดถึงตัว button ตัวใหม่นะพวกเราคงรู้จัก button แล้วนะครับ button นี่เป็นเทคโนโลยีที่ง่ายๆนะฮะก็คือแค่เอากระดุมไปแขวนกับกระดูก แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ ทุกวันเนี่ยทุกบริษัทเนี่ยมาใช้ตัวนี้หมดเลยนะฮะเริ่มต้นจากตัว Smith Nephew ซึ่งพอหมด patent เนี่ยทุกคนก็ Copy แล้วก็ตอนนี้กลายเป็น standard ไปแล้วนะฮะ นะครับ button ที่เราใช้ปัจจุบันในอดีตเนี่ยเราจะรู้ว่ามันเทคนิคคือการเอาตัวกระดุมเล็กๆเนี่ยผ่านกระดูกไปนะฮะเสร็จแล้วเนี่ย พอมันดึงกลับเนี่ยมันดึงไม่กลับเพราะมันขวาง นะครับ ซึ่งปัญหาในอดีตก็คือว่า ตัว button เนี่ยเขาเคลมว่ามันเกิด bungee effect เพราะว่ามันเป็นการเหมือนแขวนเชือก ยิ่งถ้า tunnel ยิ่งยาวเนี่ยมันจะเกิด telescoping หรือ bungee effect เนี่ยเยอะ นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยอันนี้เป็นตัวใหม่เขาเรียก adjustable loop นะครับ หรือชื่อว่า ultra button นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ ก็ขอบคุณทางบริษัท Smith Nephew นะที่เชิญ มาบรรยายในวันนี้ อันนี้คือปัญหาของคนไทยคนเอเชียเนี่ย ปัญหาคือเราเนี่ย tunnel femur สั้น แล้วก็ปัจจุบันนะฮะ ACL เนี่ยเดิมทีเดียวที่เราโดนฝรั่งหลอกว่ามันจะต้องอยู่ดิ่งๆ 11 นาฬิกาใช่ไหมสมัยพี่ วิโรจน์เรียนเขาว่า 11 นาฬิกาบ่ายโมงซึ่งผิดหมดเลยฮะ จริง ๆ มันก็อยู่ที่เดิมอะแต่เราไปเปลี่ยนที่มันเอง มันอยู่ต่ำๆงั้นตำแหน่งที่ต่ำเนี่ย tunnel จะสั้น นะครับงั้นปัจจุบันเราพบว่า tunnel เนี่ยยิ่งคนไทยผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยมันสั้นบางทีไม่ถึง 3 เซนนะครับงั้นตัวที่เป็น loop ทั้งหลายเนี่ยนะครับก็เลยใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้คือที่มาว่า ปัญหาของ tunnel สั้นนะครับ นะโดยเฉพาะในคนเอเชียนะฮะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะนี่คือตัว adjustable loop ข้อดีคือเราไม่ต้องมีสต็อกฮะ คือสมัยก่อนเราจะต้องมีสต็อกใช่ไหม10 มิลลิเมตร15 20 25 บางทีบริษัทบอกเอ้าอาจารย์ไซส์นี้ไม่มีเจาะรูไปแล้วใช่ไหมฮะ ก็ทำให้มีปัญหาเราจะมีปัญหาในการ adjust graft เข้าไปใน tunnel นะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีแค่อันเดียวเลย ไม่ต้องสต็อกของ คือใช้ได้กับทุกไซส์ เพราะว่าเราเอาเข้าไปเท่าไหร่เอาไปเข้าไปเท่าไหร่เนี่ยเราใช้วิธีดึงให้มัน adjust ตามที่เราต้องการนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวให้ดูตัวอย่าง แล้วก็มีการ test mechanic แล้วเนี่ยนะครับ มีการเปรียบเทียบกับหลาย ๆ เจ้าก็พบว่า mechanics เนี่ยค่อนข้างดีนะฮะ ซึ่งผมก็ดูแล้ว mechanic ของแต่ละบริษัทเนี่ยเขาก็จะมีวิธีของเขา บางบริษัทใช้ดึงลงเพื่อให้ graft ขึ้นนะฮะ ซึ่งอันนั้นก็ ลองหาข้อมูลดูแต่ว่า จากประสบการณ์การใช้ตัว adjustable loop เนี่ยค่อนข้างที่จะดี เดิมมันจะเป็นสีทองนะฮะ ถ้าสีทองนี่คือเป็นของเก่า นะของใหม่ที่จะเป็นสีน้ำเงินนะครับงั้นเวลาที่ผู้แทนเปิดให้เราแล้วเราก็ดูสีด้วยนะมันเปิดถูกเปิดผิดนะฮะ นะครับ อันนี้คือลักษณะที่เป็น button ที่เป็น loop นะฮะซึ่ง loop ตัวนี้เนี่ยที่ผมบอกแล้วมันจะมี loop ความยาวที่แตกต่างกันนะครับ มีแต่ละไซส์นะฮะไม่ ตั้งแต่ 10 มิลขึ้นไปนะครับ แต่การที่มันเป็น adjustable loop เนี่ยข้อดีก็คือว่าบางทีเราต้องการ เพราะมันกระโดดทีละ 5 ถูกไหมฮะ10แล้วไป 15 บางทีเราต้องการกลางๆอ่ะ12 อะไรเงี้ย เพราะว่าเวลาเราแขวน graft เข้าไปใน tunnel รู้อยู่แล้วมันต้อง precise มากๆนะครับ งั้นข้อดีตัวนี้คือว่ามัน fine tuning ได้ด้วยนะครับ นะฮะ อันนี้ผมให้ดูตัวเทคนิคการใช้นิดหนึ่งวิธีการใช้ก็คือว่าเขาจะแกะออกมาจากซองตัวนี้นะฮะเสร็จแล้วตัวนี้เป็น graft ใช่ไหมก็ขีดสีวัดความยาวนะ ฮะแต่จริงๆเนี่ยมันมีวิธีที่ง่ายกว่านี้นะอันนี้คือตาม ที่เขา ทำไว้ให้เราดูในแอนิเมชันก็คือลาก graft เข้าไป ข้อดีตัวนี้คือว่ามันจะลาก graft เข้าไปก่อน ลาก button เข้าไปก่อนนะเสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยดึง graft ให้มันถลายเข้าไป นะฮะ จะเห็นว่าตัวข้อดีอันคือว่า graft ที่เข้าไปใน tunnel เนี่ย มันจะทำให้ graft เนี่ยมัน ปลายมันตันนะฮะ คนที่ทำเราจะรู้ว่าเวลาที่เราทำ button เนี่ยบางทีเราจะต้อง ream เผื่อเห็นไหมฮะ อันนี้พอเข้าไปนู้นเนี่ยปลายมันจะตัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะลดปัญหาเรื่องไอ้ telescoping หรือว่า bungee effect เพราะว่า tunnel นี้เป็น tunnel ตัน ถ้าสมัยก่อนเราจะต้องบวก 7 หรือบวก 10 ถูกไหมฮะ ไอตัวที่บวก 7 หรือบวก 10 เนี่ยทำให้ graft มันสามารถจะเคลื่อนใน tunnel ได้ นะครับ อันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไม button เนี่ยสมัยก่อนทำแล้ว tunnel มันเกิด dilatation เพราะว่ามันมีการเคลื่อน micro motion อยู่ใน tunnel นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยการที่ทำให้ tunnel ปลายตันเนี่ยมันจะไปไหนไม่ได้ มันโดนล็อกอยู่ด้วยเหมือนถ้ำปิดอะนะมันเข้าต่อไม่ได้นะครับ ซึ่งจากที่เราทำมาแล้วก็เอ็กซเรย์คนไข้หลังผ่าตัดพบว่า tunnel dilatation น้อยกว่านะครับ อันนี้วิธีอันนี้ใน sawbone ในที่ผมทำไว้ก็คือ 1 เราดึง button เข้าไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะเราจะขึงแล้วก็ดึง graft เข้าไปตาม นะครับ นะอันนี้ดูจากภายนอกนะครับ เสร็จแล้วก็จะดึงก็จะไม่ลง คราวนี้มาดูคนไข้ คนไข้คนนี้เป็นผู้หญิงนะฮะเห็นไหม tunnel แค่ 26 นะฮะหรือ 28 น้อยกว่า 30อะฮะ พี่วิโรจน์เจออย่างนี้ทำไงฮะ ปกติพี่แขวนเท่าไหร่พี่วิโรจน์ที่สุรินทร์นะฮะเขาแขวนกันเท่าไหร่ฮะ ใช่ไหมฮะ พี่เจาะได้ขนาดนั้นคนสุรินทร์ตัวใหญ่นะฮะ ถ้าพี่เจอผู้หญิงตัวเล็กๆ คือมันเป็นได้สองอย่าง คือหนึ่งถ้าเราเจาะได้ยาวเนี่ย แสดงว่าเราหนึ่งคนแค่อาจจะตัวใหญ่มากสองคือเราวางสูง คือถ้าเราวางสูงเมื่อไหร่มันจะได้ 40 40 กว่านะครับ แต่ว่าถ้าเราวางต่ำซึ่งปัจจุบัน ACL เนี่ยเราจะวางต่ำเพราะ anatomic ACL เนี่ยมันต้องนอนเยอะๆ มันถึงจะป้องกัน pivot shift ได้นะครับนะเสร็จแล้วเนี่ยคนนี้เราก็ดีไซน์ว่าเราจะเข้าไปแค่ 12 นะฮะ แล้วก็เราก็จะเหลือข้างล่างอีกนะฮะ graft เราเนี่ยปกติเห็นไหม graft สั้นนิดเดียวนะฮะ แต่ว่าเราจะต้องทำ graft ให้มันสั้นและใหญ่ คือสั้นและอ้วนอ่ะ เอางี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเราเห็นผู้หญิงอ่ะแล้วเราทำ graft เรียวๆเล็ก ๆ มันหลวม มันหลวมนะฮะ งั้นเราจะต้องทำให้ graft มันอ้วนนะครับ แล้วก็ใหญ่คนนี้มี lateral side injury ด้วยนะฮะ งั้นผมก็เข้าไป เสร็จแล้วเราจะลาก button เข้าไปก่อนนะครับ บริษัทเนี่ยเขาให้ไหมเรามาเส้นเดียว แต่ผมเนี่ยจะเติมไหมอีกเส้นหนึ่งเอาไว้ flip เห็นไหมฮะ เห็นไหมไหมฮะ ไหมมันจะเราจะเติมเข้าไปอีกเส้นหนึ่งคือเส้นเขียวนะครับ เพราะว่าตัว button เนี่ย ข้อดีของ button คือว่ามัน flip ได้ อันนี้คือไหมที่เขาให้มาก็คือเขาจะให้มาเส้นนี้นะฮะ แล้วก็เส้นนี้ แต่เส้นนี้เราเติมเข้าไปเพื่อว่าตอนจบเราจะได้ flip ได้นะครับ เสร็จแล้ว button เนี่ยเราจะไหลเข้าไปก่อนนะครับ ไหลเข้าไปแล้วจะย้ายกล้องจาก lateral ไปอยู่ medial นะง่ายมากเลย อันนี้เรารู้ชัวร์ๆว่ามัน flip เห็นไหมฮะ กล้องเราอยู่ medial เราจะเห็นว่า button มันเดินทางยังไงนะฮะ มันเข้าไปช้าๆ เสร็จแล้วมันค่อยๆผ่าน cortex เห็นไหมฮะ เล็งเข้าไปใกล้ๆหรือจะใช้ขีดเส้นก็ได้ แต่ผมไม่เคยขีดเลยช่วงหลังเนี่ย เราให้เห็นว่าแล้วเราก็ลอง flip ดู เสร็จแล้วเราจะมาดึงไหมที่เป็นไหมลาย ไหมนี้เป็นไหมที่แข็งแรงมากนะครับ พอ button flip ปุ๊บ เราจะดึงให้ graft มันถลายเข้าไปนะครับ งั้น graft ก็สามารถที่จะค่อยๆไหลเข้าไปในข้อได้นะครับนะจะเห็นว่า tunnel เนี่ยสั้นแล้วก็เราจะวาง tunnel ต่ำนะฮะ การที่วาง tunnel ต่ำมันจะทำให้ tunnel เนี่ยมันได้ตำแหน่งที่ more anatomic เห็นไหมครับ เชือกก็จะสไลด์นะครับ แล้ว graft ก็จะค่อยๆเข้าไปในข้อนะระหว่างดึงเราก็จะมีแรงต้านดึงเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อให้ button มันชิดกระดูกตลอดเวลานะครับนะไหลเข้าไป แล้วผมจะวาง guide เห็นไกด์ไหมฮะ ผมจะวางไว้ที่ posterolateral วางรอไว้เลย เพราะว่าพอเราไหล graft เข้าไปเสร็จปุ๊บ เราไขสกรูได้เลย ไม่ต้องมาใส่ guide ที่ tibia ทีหลังนะครับ ลดปัญหาการเกิด graft ขาดนะครับ เห็นไหมฮะ ผู้หญิงตัวเล็กก็มี graft ใหญ่ได้นะพวกเราชอบว่าผู้หญิงตัวเล็ก graft ต้องเล็กๆเมื่อ graft เล็กๆมันก็จะหลวมนะครับแล้วก็จะเกิด re-tear นะครับ นะเสร็จแล้วเราก็จะ tension นะครับเอานี้ชัวร์ละพอดึงอันแรกเสร็จปุ๊บคราวนี้เราดึงให้มันแน่น เราจะมือใส่เข้าไปใน loop นะดึงซ้ายดึงขวานะครับ นะชักเขย่ออีกทีหนึ่งเพื่อให้มั่นใจว่า graft เนี่ยมันเบ่งตัวเต็มที่แล้วก็ชิดขอบหลังสุดของถ้ำแล้วเรียบร้อยนะครับมันจะต้องดึงต่อไม่ได้นะครับแล้วคราวนี้เราก็ให้ผู้ช่วยเนี่ยดึงจาก distal นะเช็คดูอีกที อันนี้ก็แน่นละนะครับตามที่เราขีดไว้นะ อันนี้ก็คือขั้นตอนการทำซึ่งจริงๆผมคิดว่าทำง่ายกว่านะฮะแล้วเราไม่ต้องเราเห็น under vision เลยว่าตัว button เนี่ยมัน flip แน่นอนนะครับเสร็จแล้วก็ยึดสกรูที่ tibia นะครับ อันนี้เป็นอีกเคสหนึ่งคนนี้ก็เป็นทั้ง ACL PCL เลย2เส้นนะครับ นะหลวม collateral ligament ดี นะครับ คนนี้ก็ทำ reconstruction ทั้ง2เส้น ACL กับ PCL นะ PCL เราก็ preserve remnant เอาไว้นะครับส่วน ACL เราก็สร้างขึ้นมาใหม่นะ PCL ก็เราก็จะพยายาม preserve remnant นะเป็นเทรนอันนี้ ACL reconstruction นะครับ วัด tunnel นะครับทุกครั้งนะเท่าไหร่ฮะ น้อยกว่า30เห็นไหมฮะคนนี้24เองฮะ พี่วิโรจน์เคยเจอไหมฮะ พี่ไม่เคยเจอสั้นขนาดนี้ใช่ไหมฮะ เจอเยอะเลยฮะผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับ ถ้าเราวางอันนี้เรางอเยอะแล้วนะฮะแล้วก็วาง tunnel ให้ต่ำเสร็จแล้วก็ไหล graft ขึ้นไป นะอันนี้ผมจะใส่ไกด์เข้าไปก่อนนะครับ ream tibia แล้วก็ซ้ายมือเป็น PCL นะขวามือเป็น ACL นะครับ ทำเหมือนกันฮะ งั้นก็อย่าลืมเติมใหม่เข้าไปอีกเส้นหนึ่งสมิธเขาให้มาแค่2เส้นนะฮะจริงๆสมิธน่าจะใจดีนะเถอมาอีกเส้นหนึ่ง เส้นไม่กี่ตังค์หรอกฮะแถมมาอีกเส้นหนึ่งเขาจะได้มีความสุขเวลา flip button นะเวลาเรา flip button แล้วรู้สึกกระดุมมันตึกตักบนกระดูกเนี่ยมันมีความสุข มันฟิน นะครับ เห็นไหมก็จะฟินนะและเซนผมก็จะชอบอาจารย์ขอดึงมั่งก็ดึงคนละทีสองที นอนหลับสบายนะเสร็จแล้วไหล graft เข้าไปนะครับ นะเรียบร้อยนะ ACL PCL reconstruction นะครับ เรียบร้อยนะ เห็นไหมเราจะใส่ไกด์ไว้รอเลยนะครับซึ่ง paper เรา publish เราพบว่าไกด์ที่เราวาง posterolateral เนี่ยมันจะให้ orientation ของ graft ที่ดีกว่านะครับแล้วก็ตัดปัญหาเรื่องการตัด graft ขาดเพราะบางทีเราใส่ไกด์ไปทีหลังเราไขสกรูแล้ว graft ขาดนะครับอันนี้ก็จะเห็นว่า button นะ ทั้งอันนี้ก็เป็น ACL อันนี้ก็เป็น PCL นะครับ นะคนไข้ก็happy อันนี้เป็น paper ของคุณหมอเต็นนั่งอยู่ตรงนี้ฮะกำลังจะตีพิมพ์นะฮะ คุณหมอเต็นก็เป็น fellow อาจารย์เขาทำ reconstruction ของ LCL โดยใช้ minimal invasive นี้ในอาจารย์ใหญ่นะครับ แทนที่เราจะต้องไขสกรูเข้าไปนะ เราเจาะจาก fibula เนี่ย ไปที่ tibia เลยนะครับ แล้วก็ใช้ button เห็นไหมฮะ เพราะว่าปัญหาคือตำแหน่งนี้เนี่ยเวลาเข้าไปเนี่ยเวลาไขสกรูเนี่ยมันบางทีมันไม่แน่น นะครับ อันนี้เราก็ดึง graft เข้าไปเห็นไหม เหมือนกันเลย ข้อดีคือเราสามารถที่จะกะได้ว่าเราเอาเท่าไหร่ นะครับ ไม่ต้องบวกเผื่อนะ อย่าลืมนะฮะ ถ้าจะเข้าไป 10 มิลก็ ream 10 มิล ไม่ต้องบวก 7 ไม่ต้องบวกนะครับ นะเสร็จแล้วเราก็ไหลเข้าไปที่ femur นะครับ อันนี้paper เพิ่งตีพิมพ์เมื่อ 2 วันที่แล้วฮะ <laughs> สดมากนะ อันนี้คือการทำ minimal invasive LCL reconstruction นะครับ เดิมทีเดียวเราจะชอบเจาะหน้าไปหลังใช่ไหมลาเซนอะไรไม่ดีนะ คุณหมอเต็นบอกว่าอันนี้ดีกว่านะครับ เห็นไหมฮะ มันแข็งแรงแล้วก็หน้าตาเหมือน LCL มากเลย นะครับ แล้วก็ทำง่ายเราสามารถเจาะ 2 รูเป็น minimal invasive percutaneous reconstruction นะครับ นะอันนี้ก็เหมือนกันนี่ PCL นะครับแล้วผมข้ามไปแล้วกันนะ อันนี้อันคือ LCL reconstruction นะครับ ในคนไข้คนนี้ก็เป็นนักกีฬาทีมชาตินะ เล่น นักว่ายน้ำแต่เขาหลุด เพราะว่าเขาแบกเพื่อนขึ้นหลังแล้วก็วิ่งรอบสระน้ำ <laughs> ผมงงๆเข่าหลุดได้ไงเป็นนักว่ายน้ำนะก็คือ เข่าหลุดตรงข้างสระเสร็จแล้วเราก็ทำ minimal invasive reconstruction เห็นไหมอันนี้คือวิธีทำก็คือเราจะเจาะแค่ 2 รู เราไม่ต้อง identify peroneal nerve เพราะมันไม่เคยโดนเลย nerve มันอยู่หลัง fibula อันนี้เราเจาะจาก fibula ไป tibia นะครับ นะก็จะมีรูเล็กๆ แล้วนี่ก็ทำ PCL กับ ACL ไปด้วยนะฮะ คนนี้เขาบอกว่าเขาต้องรีบกลับไปแข่งนะก็ขออาจารย์จัดเต็ม <laughs> จึงช็อตเก็บหมด นะคล้ายๆกับเพื่อนพี่วิโรธที่ส่งมาจากสุรินทร์ไอ้คนนั้นเหมือนกันเลยสามเส้นนะ เดี๋ยวมีเคสเพื่อนพี่วิโรธที่สุรินทร์ด้วย นะเสร็จแล้วแล้วก็ reconstruction เหมือนกันแทนที่จะใส่สกรูเราก็ใส่ button นะครับ งั้นตัว fixation ก็จะอยู่ที่ tibial side นะก็จะมีรูเจาะแค่ 2 รู จากเดิมที่เราจะต้องเปิดแผลใหญ่ นะฮะ คนไข้คนนี้ก็แข็งแรงนะเราใช้กลับไปว่ายน้ำนะครับ นี่แค่ 4 เดือน กลับไปแข่งนะครับที่อิตาลี อันนี้เป็นเพื่อนพี่วิโรธมาจากสุรินทร์นะฮะ นะครับ คนนี้เป็นเอ็นขาดหลายเส้นนะครับ คนนี้เนี่ยปรากฏว่าเขาเนี่ยมีฉีก lateral side หมดเลยนะฮะผมให้เข้าไปดูนะ เข้าไปเนี่ยก็คือขาด popliteus ขาด LCL นะครับ แต่คนนี้เป็น acute trauma ผมก็ทำ popliteus repair นะครับ เนื่องจากมันขาดแบบ avulsion นะครับ แล้วก็ LCL เหมือนกันเลยนะฮะ นะครับ เสร็จแล้วก็ดึง อันนี้คือ LCL อันนี้คือ popliteus เห็นไหมเราดึง popliteus ก่อนแล้ว LCL ขึ้นไปนะครับ หน้าตาก็จะเป็นคล้ายๆเลข 4 อย่างนี้นะครับ popliteus กับ LCL นะยึดที่ tibia เรายึดด้วย button นะครับ ที่ femur ยึดด้วยสกรูนะครับนะคนนี้ก็แข็งแรงดีนะ อันนี้ประมาณสัก 2 เดือนนะครับเขาก็เริ่มช่วงแรกก็จะ stiff นิดหนึ่งพวก knee injury แต่ในที่สุดแล้วคนนี้เขาค่อนข้างมีวินัยนะครับ แล้วก็อันนี้ประมาณสัก 2 เดือนนะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 10 เดือนนะครับ range motion ดีนะ ตอนนี้กลับไปวิ่งได้ แล้วก็เขาชอบขี่ม้ามาก คนนี้เขามีม้าอยู่หลายตัวใช่ไหมพี่เขาก็ชวนไปขี่ม้าเนี่ยตอนนี้เขา happy มากกลับไปขี่ม้าได้นะฮะ knee dislocation นะครับ สุดท้ายฮะ อันนี้คือตัวMCL อย่างที่เมื่อวานอาจารย์พิสิทธิ์พูดใน conference ถ้าเราเข้า อาจารย์พิสิทธิ์บอกว่าการไขสกรูที่ตรง tibia เนี่ย โดยทำ LCL เนี่ยมันชอบขาด เพราะตรงตำแหน่งนั้นเนี่ยกระดูกมันแข็งนะครับ คราวนี้แทนที่เราจะใช้สกรูยึดที่ tibia เราก็ใช้ button ส่วน femur เราใช้สกรูนะครับนะงั้น post op film ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ เห็นไหมตัวนี้จะมี button อยู่ ตัวนี้คือตัว reconstruction ที่ตัว tibia นะครับ แล้วก็ใช้เป็น double row repair นะครับ โอเคฮะ ก็อันนี้เป็น paper ที่ publish นะ พูดถึงตำแหน่งของสกรูที่เป็น posterolateral เราจะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยวางสกรูให้ posterior นะฮะ มันจะทำให้ ACL graft เราสวยแบบนี้ ถ้าเราวาง anterior เนี่ย graft จะโดนดันไป posterior นะครับ แล้วก็มีผลต่อเรื่องของ mechanic อย่างชัดเจนนะฮะ ลองไปอ่าน paper ผมดู ขอบคุณครับ